ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
ครับ ท่านเจ้าภาพพระพุทธรูปนี่ประเคนตรงตอนนี้เลยไหมครับ ครับผมประเคนเลยเนาะนิมนต์ท่านอาจารย์คณะสงฆ์ รับประเคนพระพุทธรูปขอเจริญพรคณะศรัทธาประเคนพุทธรูปร่วมถวายพุทธรูปด้วยกันนะครับ สาธุครับ ครับนิมนต์ครับ พุทธรูป ทั้งเก้าองค์นี่ <coughs> เป็นพุทธรูปที่จะ ถวายสวดในวันขึ้นปีใหม่ครับ ครับ มีกำหนดสวด นวยุตสมายุธรรมคือสวดวันทั้งเก้าสวดวันทั้งเก้าขออนุโมทนาคณะเจ้าภาพศรัทธาถวายพระพุทธรูปแล้วก็พุทธรูปพระแก้วแดงอีกสององค์จะนำไปเป็น ขวัญเป็นกำลังใจให้ คณะศรัทธาผู้ที่อุทิศแรงกายแรงใจ เป็นหน่วย กู้ภัยไปเป็นหลักใจให้หน่วยกู้ภัยอยู่ที่สันต้นมือ แล้วก็อยู่ที่มาริกาสองที่ครับทั้งหมด สิบเอ็ดองค์อนุโมทนาสาธุการศรัทธา ผู้เป็นเจ้าภาพถวายพุทธรูป เพื่อ เป็นหลักของการประพฤติปฏิบัติเป็นเครื่องหมายของคุณงามความดีขออนุโมทนาทุกท่านทุกคนครับ ครับ สาธุอนุโมทนาครับ แล้วก็ลำดับเดียวกันนั้นขอเจริญพรโยมศรัทธาทุกท่านได้ประเคนภัตตาหารพระคุณเจ้าที่โต๊ะได้เลยนะครับขออนุโมทนา ครับ พระแก้ว <coughs> ทั้งหมดมีเก้าสี พระแก้วเก้าสีนี่เป็นพระแก้วที่ เป็นพระแก้วกำลังวัน ครับ ปีนี้มีกำหนด กำหนดการอยากจะ นำพาคณะศรัทธาสวดมนต์ข้ามปีก็เลยได้นำ พระแก้วทรงเครื่องจักรพรรดิราชามา เป็นองค์ประธานในการสวดมนต์ข้ามปีในปีนี้ครับ ขอเราท่านทั้งหลาย ได้อนุโมทนาสาธุการทั้งส่วนของ พระพุทธรูปแล้วก็ส่วนของสังฆทานภัตตาหารน้ำปานะในเช้าวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับ <coughs> โครงการของเจ้าวาดท่านครับปีนี้ว่าเราได้จัดงานลักขี เราจะสวดอิติปิโสแสนจบในวันที่สามมกราแล้ว เราก็ สวดมนต์ข้ามปีไปด้วยเลยท่านว่าอย่างนั้นครับก็ได้จัดงานทีเดียวก็ได้ให้ได้สองงานก็เลยว่า ปีนี้เป็นโอกาสพิเศษ เราเพิ่งผ่านวิกฤตมาก็อยากจะสวด สวดมนต์ใหญ่สักครั้งหนึ่งใน วันขึ้นปีใหม่ก็เลย แจ้งความประสงค์กับคณะศรัทธาโยมก็ได้นำพระแก้วเก้าสีมาเพื่อเป็นองค์ประธานในงานสวด มนต์ข้ามปีในปีนี้ที่ปีที่จะถึงนี้แล้วก็มี พระแก้วอีกสององค์ครับ ในวันที่จะได้ถวายเป็นเครื่อง ปฏิการะเป็นเครื่องพุทธเป็นพุทธานุสติสำหรับผู้ที่ประพฤติปฏิบัติ กำลัง อุทิศแรงกายแรงใจชีวิตในการสร้างคุณงามความดีครับ ก็ลำดับนั้นขอนิมนต์พระคุณเจ้าลง รับภัตตาหารครับขอนิมนต์ครับ พระแก้ว <coughs> ทั้งเก้าสีนี่จะได้นำไปประดิษฐานไว้ที่อาคารสภาสมาธิสากล ครับเพื่อเป็นประธานในการประพฤติปฏิบัติทำสมาธิภาวนาของพระคุณเจ้าด้วยแล้วก็เป็น ประธานในการสวดมนต์ใหญ่ ขึ้นปีใหม่ก็ <coughs> สวด สำหรับทำไมทำไมต้องเป็นเก้าสีคือสวดสำหรับทุกๆวันในหนึ่งปีในหนึ่งปีทำไมถึงเป็นเก้าเพราะวันมีเจ็ดท่านว่าวันอาทิตย์วันจันทร์อังคารวันพุธนี่มีกลางวันกับกลางคืนครับแล้วก็วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็มีประธานของวันทั้งหลายเรียกว่าพระเกศคือสีขาว โยมเรียงถูกสีแล้วครับพระอาทิตย์ ตามกำลังวันตามกำลังโอกาสเวลาพวกเราท่านทั้งหลายวันนี้มีโอกาส ก็ถือโอกาสประกาศข่าวประชาสัมพันธ์เลยว่าคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาที่วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมมีการสวดมนต์อาจจะข้ามปีหรือไม่ข้ามปีนี่ต้องดูวันเวลาแต่คืนนั้นมีสวดครับ น่าจะเริ่มจาก ช่วงเวลาทุ่มนี่แหละทุ่มสองทุ่มนี่แหละครับ เพราะว่าต้องสวดทุกๆวันสวด เพื่อคนทั้งหลายเพื่อพวกเราด้วยเพื่อทุกๆท่านด้วยสวดทุกๆวันตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันเสาร์วันอาทิตย์ไปถึงวันอาทิตย์ในทุกๆวันฉะนั้นคืนของวันที่สามสิบเอ็ดมีสวดมนต์ใหญ่ครับที่เห็นเป็นพระพุทธรูปทั้งเก้าสีเก้าพระองค์นี่แหละครับแล้วก็วันที่สาม มกราคมวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หก สี่วันก็จะเป็นการสวดอิติปิโสหนึ่งแสนจบ บูชาพระบรมสารีริกธาตุ ทั้งเก้าประเทศแล้วก็ ระลึกนึกถึง พระคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรเพราะวันที่เจ็ดมกราคมในทุกๆปีพวกเราก็จะได้เป็นงานรำลึกถึงวันคล้ายวัน เกิดหลวงพ่อวันอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อหลวงพ่อไม่อยู่แล้วแต่พวกเราก็ยังจัดเป็นประเพณีเพื่อได้ระลึกนึกถึงหลวงพ่อเช่นกันครับฉะนั้นวันที่ วันที่สาม วันที่สี่วันที่ห้าวันที่หก สี่วันพี่น้องทางฝางแม่อายชัยปราการทางเชียงใหม่เชียงรายมีเวลาก็มาร่วมกันแสดงพลัง สวดอิติปิโสช่วยกันให้ได้ถึงแสนจบ เราบูชานะบูชาอันโอฬารเราบูชาอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อความที่ เป็นอานิสงส์อันใหญ่ยิ่งครับดังนั้นเราท่านทั้งหลายแม้การประพฤติปฏิบัติมากหรือน้อยการบูชาอย่างนี้เป็นประเพณีที่ ท่านเรียกว่าอริยประเพณีของครูบาอาจารย์ที่เคยกระทำมาแม้พระพุทธเจ้าและเหล่าพระอัครสาวกทั้งหลายเมื่อต้นตั้งความปรารถนาความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ท่านก็บูชาพระพุทธเจ้าด้วยความโอฬารอย่างนี้แม้เราท่านทั้งหลายก็อยากจะบูชาปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการสวดอิติปิโส ให้ได้ถึงแสนจบในเวลาสี่วัน ปีที่แล้วไม่ทะลุเป้าได้ สี่หมื่น กว่าจบดังนั้นปีนี้ก็อยากจะเรียนเชิญเจริญพรมาช่วยกันยิ่ง จำนวนเรามากขึ้นระยะเวลาจำนวนของการสวดก็จะมากขึ้นไปด้วยฉะนั้นปีนี้ก็ยังตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งแสน จบครับปีที่แล้วได้ครึ่งเกือบครึ่งนะ สี่หมื่น กว่าจบ ฉะนั้น เรามาบูชาพระพุทธเจ้าด้วยสิ่งที่โอฬารคือการบูชาอย่างยิ่งใหญ่ด้วยเราท่านทั้งหลายเรา ไม่ได้มีกำลังทรัพย์มหาศาลมากมายแต่เรามีกำลังใจที่เต็มเปี่ยมมีกำลังสติปัญญาที่เต็มเปี่ยมมีศรัทธาที่เปี่ยมล้นก็มาถวายอิติปิโสแสนจบเป็นพุทธบูชากันครับ วันที่สามวันที่สี่ที่ห้าที่หกมกราคม มาบวชชีพราหมณ์มาบวชชีถือศีลแปดไม่ต้องปลงผม มาประพฤติปฏิบัติมาสวดอิติปิโสให้ได้ถึงแสนจบมานอนวัดด้วยกัน ครับตลอดสาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีสวดทุกวันทั้งกลางวันกลางคืนครับอันก็ขอเจริญพร บอกข่าวประชาสัมพันธ์เป็นเบื้องต้นก่อนครับ <coughs> ลำดับนี้จะได้นำพาคณะศรัทธาสวดลักขีสวดอิติปิโส ตามลำดับประเพณีเราเพื่อสะสมบุญในส่วนของภาวนาใหม่เป็นลำดับสืบไปนะครับ
ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร